สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางช่อง YOUKU ก็ได้ on air ซีรีส์เรื่องใหม่ ยอดฝันแห่งวัยเยาว์ให้แฟนๆซีรีส์จีนได้รับชมกันแล้ว โดยซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นการจับคู่กันระหว่างพระเอกหนุ่มเฉินจิ้งเข่อจากซีรีส์ท่านทูตเทพเจ้าของข้า และก็นางเอกสาวซุนเจินหนี่จากซีรีส์บ่วงหัวใจนายจิ้งจอก แฟนๆซีรีส์จีนที่ชื่นชอบดูซีรีส์แนวรักง่ายๆสบายๆก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้แล้ววันนี้บนช่อง YOUKU ซีรีส์ยอดฝันแห่งวัยเยาว์หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Summit of Our Youth ก็ดัดแปลงมาจากนิยายในชื่อฐานเลี่ยนอ้ายปู้หลูช่างชิงหวาของนักเขียนที่ใช้นามปากกาว่าฉีเหวยตู้ ซีรีส์ก็จะเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ย้อนเวลานำแสดงโดยนางเอกสาวซุนเจินหนี่มารับบทเป็นกู้เสี่ยเจียวหญิงสาวที่ล้มเหลวด้านการทำงานเพราะความเหลวไหลในอดีต ส่วนพระเอกเฉินจิ้งเข่อก็จะมารับบทเป็นหลินจือหัวผู้จัดการฝ่ายเทคนิคในบริษัทที่นางเอกทำงานอยู่ ส่วนผู้อำนวยการสร้างก็จะเป็นคุณข่ายกงนะ ซึ่งตัวคุณข่ายกงเธอก็จะมีผลงานเด่นๆ เช่นคุณหมอขาซุปตามาแล้วในปี 2020 พฤกษาเพียงรักในปี 2021 แล้วก็ซีรีส์เรื่องจันกระจ่างกลางเงาเมฆในปี 2021 เช่นเดียวกัน ซีรีส์ยอดฝันแห่งวัยเยาว์ก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น 23 ตอนจบ โดยปัจจุบันก็อัปโหลดให้รับชมกันแล้วจำนวน 6 ตอน และเป็นแบบ VIP 5 ตอน แล้วก็จ่าย Express เพื่อดูอีก 1 ตอน แฟนๆซีรีส์จีนที่สนใจก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้แล้ววันนี้บนช่อง YOUKU สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์ยอดฝันแห่งวัยเยาว์ก็จะกล่าวถึงเรื่องราวของกู้เสี่ยเจียว รับบทโดยซุนเจินหนี่ เธอก็มีความฝันอยากจะเป็นนักเรียนที่เก่งมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็หวังว่าเมื่อโตขึ้นก็จะสามารถพลิกชีวิตได้ด้วยการศึกษา แต่เรื่องราวก็ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังผลการเรียนของเธอก็เป็นจุดอ่อนที่ไม่สามารถนำไปอวดใครได้ แม้ว่าหลังจากเริ่มทำงานแล้ว ในขณะที่คนอื่นก็สามารถเข้าทำงานในฝ่ายเทคนิคได้ทันที แต่ตัวกู้เสี่ยเจียวกลับต้องใช้เวลาถึง 5 ปี กว่าจะได้รับโอกาสในการบรรจุเข้าเป็นพนักงานประจำ ในวันที่จะเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ กู้เสี่ยเจียวก็ได้รับแจ้งจาก หัวหน้าว่าโปรแกรมที่เธอส่งไปนั้นมีช่องโหว่ที่ร้ายแรง โดยความตื่นเต้นที่เพิ่งจะลาออกจากตำแหน่งเดิมก็หายไปภายในพริบตา หลินจือหัวผู้จัดการทั่วไปฝ่ายเทคนิค รับบทโดยเจิ้นจิ้งเข่อ เขาก็ได้แจ้งว่าให้เธอนั้นทำโปรแกรมส่งมาแก้ไขใหม่ แต่ด้วยความที่เธอใจร้อน เธอก็เลยยื่นใบลาออกต่อเขาทันที ในขณะที่กำลังจะกลับบ้าน อี้เทียนวี่แฟนเก่าของเธอก็ได้มาขอคืนดีอยู่ที่หน้าประตูออฟฟิศแต่เมื่อเธอเห็นท่าทีที่ไม่เอาไหนของเขากู้เสียเจียวก็ไม่อยากจะสนใจอีกต่อไปและเมื่อเดินมาถึงบันไดเธอก็ได้ยินฝ่ายบุคคลคุยกับโจซือวินว่า มีความจริงก็คือจะยัดโจซือวินนั้นเข้าทำงานฝ่ายเทคนิคและก็ได้มีการ กลั่นแกล้งทำให้โปรแกรมของเธอนั้นใช้งานไม่ได้และก็ยังรับความเห็นชอบจากผู้จัดการทั่วไปหลินจือหัวอีกด้วย กู้เสียเจียวก็โกรธมากและก็ตั้งใจว่าจะไปสอบถามหลินจือหัวให้รู้เรื่อง เมื่อหลินจือหัวเลิกงานและกำลังจะเข้าลิฟต์กู้เสียเจียวก็รีบตามเข้าไปในลิฟต์ที่มีแค่คนสองคนกู้เสียเจียวก็เลยถามเขาตรงๆว่าทำไมจะต้องวางแผนกลั่นแกล้งเธอด้วยหลินจือหัวก็บอกว่าตัวเขาเองกำลังหาผลงานของเธอเพื่อมาตรวจสอบใหม่แต่ทันใดนั้นเองลิฟต์ก็เกิดขัดข้องแม้จะกดปุ่มทั้งหมดก็ไม่สามารถหยุดได้มันเลื่อนตกลงมาเรื่อยๆหลังจากความโกลาหลอยู่พักหนึ่งกู้เสียเจียวพบว่าตัวเองได้ย้อนเวลากลับมาอยู่ในโรงเรียนมัธยมปลายในปีที่3เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปก็ไปติดตามรับชมกันต่อได้ในซีรีส์ยอดฝันแห่งวัยเยาว์ on air แล้ววันนี้บนแพลตฟอร์ม YOUKU โอเคครับวันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารของซีรีส์ยอดฝันแห่งวัยเยาว์พร้อมกับเรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อนท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบอยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้โดยการกดไลค์กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามช่องหมีกาเมกันนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ